โอ้ทราบสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานะครับเล่นเจ้าตัวเกม Red Dead The เอ่อ Red Dead Redemption นะท่านผู้ชมนะเป็นภาคแรกนะครับของเจ้าตัวเกม Rockstar นะเออเราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite กันนะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็เปิดขายแผ่นเมื่อเดือนนี้เองนะครับเดือนสิบนะแล้วก็อ่าขายออนไลน์มาน่าจะได้ประมาณเดือนสองเดือนแล้วนะท่านผู้ชมนะอืมตอนนี้พี่ก็ลองมาพี่มีโอกาสได้ซื้อมาลองนะครับคนดูนะก็เลยจะซื้อมาลองกันนะครับว่าเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch ไหวไหมนะท่านผู้ชมนะอืม เราจะมาพูดถึงเรื่องสเปคของเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite ก่อนนะท่านผู้ชมนะอ่า Nintendo Switch Lite นี่เป็นเครื่องเล่นเกมพกพานะครับขนาดกระทัดรัดนะท่านผู้ชมนะขนาดหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับความละเอียดเป็น เอช ดี นะครับ เจ็ดสองศูนย์ พี นะท่านผู้ชมนะแบตเตอรี่ สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับเล่นได้นานสูงสุดถึง ห้า ชั่วโมงเลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว ซี พี ยู จี พี ยู ที่เป็น NVIDIA Tegra นะท่านผู้ชมนะความแรง ศูนย์จุดสี่ teraflop นะครับท่านผู้ชมนะเออโอเคมากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้ขนาดกระทัดรัดเล่นเกมพกพาได้ง่ายนะครับยังไงก็ขออภัยในส่วนของมือที่สกปรกด้วยเพราะว่าอ่ามันติดกาวมันเอาไม่ออกนะครับอืมก็เราวันนี้เราจะมาลองเล่นกันนะครับพี่ซื้อแบบตลับมานะเวลาเราเบื่อเราก็สามารถที่จะขายตลับได้เลยนะครับท่านผู้ชมอืมราคาเนี่ยประมาณ สองพัน นะแต่ว่ากดโค้ดมาได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับท่านผู้ชมแต่ส่วนเจ้าตัวเครื่องเนี่ยตอนนี้เนี่ย Lazada เขาลดราคาอยู่นะเหลือประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับแต่ผมจะแปะลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับ Lazada นะครับอืมสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Red Dead Redemption นะครับท่านผู้ชมนะ Red Dead Red Red Dead Redemption นะท่านผู้ชมนะเอออ่านผิดอ่านถูกไงขออภัยด้วยมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับฟืบ โค้ดรอโค้ดทรีโค้ดตรึงไปว่า let's go ซูมเข้าก่อน มา ลุยเลยเด็ดจ้า ไปต่อไม่รอแล้วนะ นะฮะเล่นได้นะครับเกมนี้นะเห็นไหม frame rate มันจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเฟรมนะครับวันนี้ผมลองให้ดูแล้วนะครับประมาณสามสิบเฟรมนะครับ เดี๋ยวขอขยับดีๆก่อน
Man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here.
โอเค
We'll do whatever we can to help you.
มา
I sure appreciate that, Miss MacFarlane.
ขยับไม่ตรงสักทีแป๊บนึงนะคนดูด้วย โอเค ไปฮะ นี่อันนี้เป็นตอนกลางคืนนะฉากตอนกลางคืนนะ Red Dead นี่เป็นภาคแรกนะครับไม่ใช่ภาคสองนะคนดูนะภาคสองมันจะเป็น Red Dead Redemption สองนะ นี่เป็นภาคแรกภาคแรกก็จะประมาณปีสองพันสิบกว่าๆนะ สองพันสิบสอง สองพันสิบสามประมาณนั้นนะหรือสองพันสิบสี่อันนี้ผมไม่รู้
Here we are.
ดูตรงนั้นสิ โอเค Hitch your horse at the อ่า Hitching Post โอเค ไปผูกม้านะท่านผู้ชมนะ ผูกม้ากด Y เนี่ยมาถ้าจอดลงปกติลงปกติกด X
Makes me kind of happy after
ขอบคุณมากนะที่ช่วยฉันมิสเตอร์มาติน
sleep, and I will see you in the morning.
ก็คืนนี้ขอให้หลับฝันดี good night มิสเตอร์บูนี่ เราเหมือนเป็นคนงานนะท่านผู้ชมนะในไร่นี้นะครับ If you sleep will wake อีกหกนอนไปตื่นอีกหกชั่วโมง โอเค you can pick up ammo โอเค from เราสามารถที่จะนอนหลับได้เลย แล้วก็เก็บ อ๋อ reload กระสุนปืนตรงนี้ได้ด้วยเหรอ ว้าว กล่อง reload สวย นอนเลยเดี๋ยวเรา กด X อ๋อ นอนนี่เพื่อ save เกมนะ สมัยก่อนแม่งจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่มี auto save นะ นอนปุ๊บกู save อย่างเงี้ย มี save point เขาเรียก save point checkpoint โอเค save ให้เรียบร้อย now มาแล้วครับตอนเช้าอันสดใส ให้ทำอะไรก่อน กด B นะครับ ที่ map นะ กด B อ๋อ ไปที่ไปไปไปที่จุด B โอเค go to B ผมนึกว่ากด B ไปที่จุด B สินะ ขี่ม้าไปได้ไหมเนี่ย ไกลไหมเนี่ย อันนี้นั่ง กด B วิ่ง ต้อง B ย้ำๆเลยนะประเด็น แต่ก่อนมันค่อนข้าง action นั่นอยู่นะคนดูนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยกดลงไปนี่คือวิ่ง
Oh, Mister Marston.
โอ้ว่าไง
How are you doing today?
มิสเตอร์มาสัน
I'm well, Miss MacFarlane. Thank you. How are you?
Well, I'm fine. Thank you.
สบายดีไหมอ่ะสบายดี
How are your ribs?
นายมีอะไรงั้นเหรอ
A little sore, but apart from a complex of scars,
อ่าผมอยากจะมา
nothing happened.
Good.
ให้ช่วยอะไรบางอย่างสักหน่อย
Come in, come in.
มาสิ มาสิ
You know, you never did tell me how you met that Bill Williamson or what you wanted from him.
อืม
No, miss, I did not.
Well, why not, if you don't mind me asking?
กำลังคุยกันอยู่
I certainly don't mind you asking if you don't mind me not telling.
นะครับ
See, it's a complicated and somewhat
เหมือนเหมือนตัวเอกเราชื่อมิสเตอร์มาตินนะ เหมือนกำลังจะถามว่าเอ อ
my life in danger, but
อยู่ที่นี่มันอันตรายขนาดนี้ทำไมถึงต้อง
lives people out.
ใช้ชีวิตอยู่แถวนี้ไม่ไม่เข้าไปอยู่ในเมืองอะไรพวกนี้นะฮะ
I apologize if I seem to be prying.
มัน
And I apologize for my reticence. Hope you believe me when I say that it's simply out of respect.
ผมว่าคุณจะเชื่อนะว่าสิ่งที่
Of course, Mister Marston.
ผมพูด
I understand a city folk such as yourself
เราไม่เป็นไร หรอกนะมิสเตอร์มา ตัน ฉันเข้าใจ
have some exotic secrets, so us country folk.
ในเมืองนี้นะ เราอยู่ ใน ประเทศที่มันมหัศจรรย์มากๆเลยนี่
I'm no city man, miss.
เอ อผมไม่ได้มาจากเมืองนะ
Yeah, well, I saw you get on the train in Blackwater. You with those gentlemen in bowler hats?
I'm still no city man.
But I bet you can't ride, Mister Marston.
ผมไม่ใช่คนเมือง
I hate to take money from a lady, miss.
<laughs> Oh, you won't be. I'll race you right now.
If it makes you happy.
We'll see.
โอเค skip เลยนะครับ ไม่ดูเยอะนะ
All right, I'll show you how it's done now you
เราจะเน้นไปทำ ภารกิจอะไรพวกนี้นะครับ ไปขึ้นไปฮะ
Giddy up!
Go to the race start โอเค ไปที่จุดแข่งม้าเหรอ What อะ ไปที่จุดจุดจุดแข่งเหรอ โอ้ ไปตรงนี้เลยเหรอพี่
On the count of three.
อ๋อ จะมาท้ากันแข่งม้านี่ไง
One, go!
ไป โอ้ แข่งม้ากันด้วย เอาดี เอาดี ใครถึงก่อนคนนั้นชนะ อุ้ย กองไฟ ต้องไปตามจุดกองไฟนี่ว่า คุณคิดว่าคุณจะชนะผมเหรอ เห็นเขาบอกว่าเลสบอนนี่นะครับท่านผู้ชมนะ อ้าว What the fuck มีตกม้าเนี่ย <laughs> มีตกม้าด้วยเหรอ อ๋อ แสดงว่าถ้าเราฟาดมันเกินไปม้ามันพยศนะครับท่านผู้ชมแม่งเอ้ยกูตกม้านี่แล้วไม่ตาย เอาละ เรามีทางลัดอยู่เพื่อน โว้ย Son of the bitch สารเลวเว้ยม้างู มีด่าม้าตัวเองด้วย ไปไป แสดงว่าเรากดไอบีย้ำนั้นเกินไปนะ เรากดต้องกดเป็นจังหวะนี่หว่า เพื่อไม่ให้ม้ามันความเร็วตกนะ โอ้ นี่เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะเวลาเราเล่น เย้ โอ้เฮ้ย ไปดิ เนี่ยแม่งชอบดีดกูตกมา โอ้ย กูจะตายไปตอนนี้แหละ มาวีนเอ้ย มันจะชนะได้ยังไงหัวหน้า ผมตกมากี่รอบดูน่ะ มันกดเป็นจังหวะนี่หว่า เอาละ ไปดิแม่งม้าแม่งมันพยศจังวะ อ๋อ มันมีมีเซต stamina ม้าด้วยนี่ใช่ไหมนี่ อ๋อ โอเค โอเค สีฟ้าฟ้าตรงตรง map นะครับ มันคือ stamina ของม้านะ เอาเอาแม่งกูผิดจุดแล้วนี่ โอ้ มั่วมั่วมั่วจัดเลย นี่ไงกองไฟ บากะ เย้ very good มา stamina หมดนะครับ ต้อง ต้อง ต้องให้ ให้ ให้ม้าโหลด stamina บ้าง แพ้แล้ว Get over here. ไปเลยไปเลย
Hey!
โอ้ยบอนนี่นี่ถึงเส้นชัยนานแล้วนะคุณดูนะ โอเคเข้า cutscene นะครับ
That was fun.
สนุกไหมล่ะ ใช่แล้วสนุก
You know,
อยู่
you should go pay the marshal a visit in Armadillo sometime.
นายรู้ไหมเกี่ยวกับที่นี่ ฉันควรที่จะจ่าย
I'm sure he could help you deal with that nice Mister Williamson.
ให้ให้กับ นายนะ ถ้านายชนะฉันน่ะ
Yeah, I might just do that, Miss MacFarlane.
ใช่แล้วมิสเตอร์เอาไม่อ่านไม่ทันนะอ่านไม่เคยทันเลยชื่อแกชื่อผู้หญิงเนี่ยแต่รู้ว่าแค่บอนบอนนี่น่าจะเป็นชื่อเล่นนะใช่ไหม saving โอเค เหมือนเหมือนเมื่อกี้มันบังคับให้เราแพ้นะท่านผู้ชมนะเนี่ยโอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว เกมนะครับ Red Dead Redemption นะสำหรับเจ้าตัวสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะบนเครื่อง Nintendo Switch Lite นะครับก็ถือว่าโอเคนะเล่นได้นะครับไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับก็รันได้ประมาณสามสิบเฟรมนะสำหรับใครที่อยากจะหาเกมมาใส่นะครับหรือว่าเป็นนักสะสมอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Nintendo นะก็ตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite ได้นะท่านผู้ชมนะอืม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องนะครับมือสองอยู่สามถึงสี่พันมือหนึ่งเนี่ยตอนนี้ลดราคานะใน Lazada นะผมจะแปะลิงก์ซื้อไว้ให้เนาะก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับไปซื้อกันมาได้นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวนี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า